So much for classic army technique.
เริ่มยัง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คิมจะมาโชว์นะคะว่าคิมไปร้านเอเชียได้อะไรมาบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ไปแบบเร็วๆเลยนะคะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มไก่เหรอ ไม่แน่ใจอ่ะ น้ำจิ้มไก่ราคาก็จะประมาณ 5-6 ดอลนะคะ เสร็จแล้วก็ได้พริกป่นมา1กระปุกนะคะ ราคาเมื่อก่อนจะ3ดอล99 ตอนนี้ก็น่าจะ4ดอลกว่าถึง5ดอลนะคะ ประมาณนี้ราคามันอัพขึ้นหมดเลยนะคะทุกคน แล้วก็ได้ซอสผัดไทยมา1ขวดนะคะ เพราะว่าคิมทำซอสผัดไทยไม่เป็นนะคะ ก็เลยต้องใช้แบบนี้นะคะ ขวดนี้ก็ประมาณ6ดอลลาร์นะคะ เพื่อนๆประมาณนะคะ แล้วก็ได้น้ำปลามา2ขวดนะคะ ขวดนี้ก็ประมาณ1ดอล99นะคะ ทุกคน ราคาก็โอเคนะคะ ไม่แพงมาก แล้วก็ได้ซีอิ๊วฝาเขียวมานะคะ แต่เป็นของเวียดนามนะคะ ไม่ใช่ของไทย ของไทยไม่มีนะคะ แต่ได้ซีอิ๊วขาวเป็นของแบรนด์ไทยมานะคะ ตราเด็กสมบูรณ์นะคะ 1ขวดนะคะ ก็ราคาก็เกือบจะ5ดอลนะคะ แล้วก็ได้ผง ไม่ใช่ผงสิ ยาสระผมของซันซิลนะคะ เพราะ ผมคิมจะถูกกับซันซิลนะคะ เคยสั่งซันซิลมาจากไทยในอินเทอร์เน็ตนะคะ ใช้ครั้งหนึ่งมันค่าส่งมันแพงกว่าค่าของก็เลยไม่ใช้อีกเลยนะคะ ไม่ได้สั่งอีกเลย อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มไก่สเต็กนะคะ แล้วที่แน่ๆก็คือสิ่งที่ชอบที่สุดก็คือเป็นผักบุ้งนะคะ ได้ผักบุ้งมา1ถุงนะคะ ถุงนี้ก็ประมาณ4ดอลลาร์กว่านะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบกินผักบุ้งมาก แม่บอกว่ากินผักบุ้งเยอะๆแล้วจะทำให้สายตาดีนะคะ แล้วก็ทำให้ตาหวานด้วยนะคะ แล้วก็ได้เส้นผัดไทยมา2ห่อนะคะ จำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่นะคะ ประมาณ2ดอลลาร์กว่าประมาณนี้นะคะ ห่อละ2ดอลลาร์กว่านะคะ แล้วก็ได้มะละกอมา1ลูกนะคะ รอบที่แล้วซื้อมากินไม่ทันนะคะ เน่าทิ้งค่ะ รอบนี้ก็จะพยายามกินให้ทันนะคะ ต่อไป แล้วก็ได้ผงปรุงรสตาไก่นะคะ ผงปรุงรสคนอตาไก่แต่เป็นของ มาจากเวียดนามนะคะ ไม่ใช่ของไทยค่ะเพื่อนๆ กระปุกนี้ก็ประมาณเกือบ4ดอลลาร์นะคะ ก็แล้วต่อไปก็คือได้หัวไชเท้านะคะ มันใหญ่มากค่ะทุกคน หัวไชเท้าอะไรจะใหญ่ขนาดนี้นะคะ ใหญ่มาก คิมมีคนชอบกินต้มจืดหัวไชเท้านะคะ ก็เลยซื้อมา ต่อไปก็เป็นเส้นหมี่ไวๆนะคะ คิมชอบกินเส้นหมี่ไวๆนะคะ ไม่ชอบกินเส้นใหญ่หรือเส้นเล็กนะคะ ชอบกินเส้นหมี่ อะไรที่มันฝอยๆนะคะ เป็นหมี่ๆฝอยๆ คิมจะชอบกินนะคะ ต่อไปก็เป็นผงสเต็กนะคะ ผงสเต๊ะไม่ใช่ผงสเต็ก ผงสเต๊ะ ผงสเต๊ะมา 3 ห่อนะคะ อันนี้เป็น ไม่รู้ว่าจะคล้ายๆกันหรือเปล่านะคะ แต่คนละบริษัทนะคะที่ผลิตแต่มันก็เป็นผงสเต๊ะนะคะ ไม่เคยทำนะคะ แต่ว่าซื้อมาแล้วจะมาลองทำดูนะคะ ต่อไปเป็นผงปรุงรสลาบน้ำตกนะคะ อันนี้ก็ไม่เคยซื้อมาเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆก็เลยจะซื้อมาลองทำดูนะคะ ว่าจะทำเป็นไหมนะคะ ทุกอย่างก็คือยังไม่เคยทำนะคะ นี่เสียงคิมอาจจะแหบๆนะคะ เพราะว่าคิมไม่ค่อยสบายเนาะ ไอเยอะนะคะ นี่ก็ได้หอมหัวแดงมา เห็นเขาบอกว่ากินหัวแดง เอ้ย กินหอมหัวแดงแล้วจะทำให้ <laughs> โอ๊ย พูดผิดพูดถูก หอมหัวแดงกินแล้วจะทำให้หายเป็นหวัดนะคะ คิมก็เลยซื้อมาค่ะ ต่อไปเป็นวุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นเวียดนามนะคะ ข้างในก็จะเป็นมัดเป็นแพ็คๆอยู่ข้างในนะคะ ซื้อมา1แพ็คนะคะ จำราคาไม่ได้ <laughs> ต่อไปก็เป็นข้าวเหนียวนะคะ คิมไม่ได้กินข้าวเหนียวมานานแล้ว ก็เลยซื้อข้าวเหนียวมา1ถุงนะคะ ถุงนี้ก็ประมาณ5โลเนาะ ได้ปะ5โลนะคะ 7 ดอลลาร์นะคะ 7 ดอลลาร์ 99 ดอลนะคะ เอ้ย 99 สตางค์นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาหาวิธีนึ่งนะคะ ว่าเขานึ่งกันยังไง ต้องไปเปิดอินเทอร์เน็ตดูอีกทีนะคะ ต่อไปก็เป็นไมโลนะคะ ได้ไมโลมา1ห่อ 1แพ็คนะคะ ข้างในไม่รู้ว่ามีกี่แพ็คนะคะ 3 in 1 นะคะ 21 ซองอยู่ข้างในนะคะ เพราะคิมไม่ค่อยสบายนะคะ ก็เลยอยากจะดื่มอะไรร้อนๆนะคะ ก็เลยซื้อไมโลมาค่ะ ต่อไปที่อยู่ในถุงนี้ก็เป็นมาม่านะคะ 12 ห่อ มาม่าต้มยำน้ำข้นนะคะ ห่อเล็ก ห่อนี้รู้สึกจะเป็น 39 สตางค์นะคะ ต่อ1ห่อ คิมซื้อมา 12 ห่อเลยนะคะ เพราะเป็นคนชอบกินนะคะ คิมจะเอาไปเก็บไว้ที่ห้องใต้ดินนะคะ เพราะข้างบนมันไม่มีพื้นที่นะคะ ต่อไปก็เป็นเส้นวุ้นเส้นของเวียดนามนะคะ ไม่ใช่เส้นวุ้นเส้นสิ เส้นขนมจีนของเวียดนามนะคะ เพราะคิมชอบกินยี่ห้อนี้แล้วมันติดนะคะ ก็เลยต้องกินยี่ห้อนี้ต่อไปนะคะ ซื้อมาทั้งหมด 7 ห่อนะคะ ห่อละ 1 เหรียญ 99 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ น่าจะประมาณนี้นะคะ เพราะตอนนี้ของที่ร้านเอเชียเขาอัพราคาขึ้นเยอะเลยนะคะ คิมไปเจอครั้งนี้ก็แพงเหมือนกันนะคะ ครั้งนี้ก็ช้อปปิ้งหมดไปประมาณ100กว่าดอลนะคะ 100กว่าดอลนี้ก็อยู่ได้หลายเดือนนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้กินของพวกนี้ทุกวันนะคะ นานๆทีถึงจะไปช้อปปิ้งนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่มันเป็นของแห้งมันก็จะเก็บไว้นานนะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ เดี๋ยวคิมจะเอาทั้งหมดเนี้ยไปเก็บไว้ที่ห้องใต้ดินนะคะ ก็เดี๋ยว หลังจากจบแล้วคิมก็ขอขอบคุณขอลาเพื่อนๆไปนะคะ คิมก็แค่มา รีวิวของที่ไปช้อปปิ้งมาวันนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะ ขอบคุณที่ ติดตามคิมแล้วก็รับชมคลิปคิมนะคะ ช่วงนี้คิมก็ไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะคะ เพราะว่าไม่สบาย แล้วก็มีอะไรหลายอย่างที่ต้องทำนะคะ คิมก็เลยอาจจะกลับไปหาทุกคนช้าแต่ทยอยกลับไปหานะคะ แล้วช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปเฝ้าใครเท่าที่ควรนะคะ เพราะ คิมจะสะดวกไปย้อนหลังให้เพื่อนๆมากกว่านะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ให้กำลังใจคิมมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ